สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา มา มากินกัน จะได้ไปเข้าสวน อากาศดี อร่อยเพื่อนๆ ไม่ต้องตำเยอะ ตำแค่นี้แหละ เมนูง่ายๆ ของยาย ตำราดข้าว ไข่ดาว ตำแตงราดข้าวไข่ดาว เมนูนี้อร่อยเด้อ ง่ายๆ แต่อร่อย ยายเห็นไหม ไม่ชอบกินอาหารอะไรหลายๆ อย่าง จริงๆ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว มานี่ มานี่อีก กินไปกินมานึกถึง ตอนแรกๆ ที่ยายมาอยู่นี่ ปีแรก มาอยู่ได้ 5 เดือนแล้วก็กลับเมืองไทย ยายกำลังนึกอยู่ว่ายายกินอะไร <laughs> จำไม่ได้ จำได้อยู่อย่างเดียว ว่ายายกินอะไรนะ มาอยู่นี่ จำได้อยู่อย่างเดียวว่า เอาปลาร้าแจ่วบองมา ถุงหนึ่งประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ เอามา ก็ยังว่านะ เคยเล่าให้ฟังว่าคุยกันไม่รู้เรื่องตอนมาเมืองนอกอะเนาะ เอามา มารื้อกระเป๋าหรือว่ายังไง หรือว่าเอามากิน กำลังจะเปิดเอามา <laughs> กำลังจะเปิดเอามากิน พี่หมื่นเขาบอกมันเสีย เพราะมันเหม็นนะเนาะ <laughs> เออ เขาบอกว่ามันเสีย เขาก็เลยเอาไปทิ้ง ไอ้เราก็ อ้าว จะพูดยังไงอะ ว่ามันเหม็น มันไม่เสียหรอก มันไม่เน่า <laughs> มันพูดไม่ได้ มันพูดไม่เป็นอะ ไม่รู้ว่าไงเนาะ เออ เขาก็เอาไปทิ้งขยะ จำไม่ได้ว่าไปหาดูหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ อันนั้นจำไม่ได้ จำได้แต่อย่างเดียวนี่แหละว่า เขาบอกว่ามันเสียก็เอาไปทิ้ง ไอ้เราก็จะอธิบายบอกเขาว่ามันไม่เสียหรอก อะไรอย่างเงี้ย อธิบายไม่ถูก <laughs> แต่คิดว่า อาหาร ยายก็กินเหมือนเขาแหละ คิดว่าเนาะ แต่ทุกวันนี้ ไม่กินเลย ถ้าปิ้งย่างก็อาหารก็เหมือนบ้านเราแหละ ปิ้งย่าง ย่างที่ยายย่างวันนั้นนะ แต่พวกขนมปังทาแยมทาอะไรเนี่ย บ้านเราก็กินนะ แต่ยายไม่กินนะ เออ ขนมปังตอนเช้าทายงทาแยมยายไม่เคยกิน อาหารฝรั่งไม่กิน ทำแต่ไม่กิน ทำก็เรียนมาจากไหน มั่วๆ ไปเวลาไปกินข้าวเห็นเขา เออ เห็นแค่หน้าตาน่ะ เออ ไม่กิน นั่นแหละ แต่ยายจำได้ แต่ว่าหลังจาก 5 เดือนหรือเปล่า จำได้ว่า ยายอยากกินน้ำพริกอะไรเงี้ย ก็เอาพริกไปคั่วๆ หอมกระเทียม แล้วก็เอามาตำในหม้ออะไรอย่างเงี้ย จำได้อยู่ แต่นั้นไม่รู้ว่าหลังจากที่มา ปีต่อมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วไม่รู้ว่า มีขนมจีนแห้ง ขนมจีนอะไร ของแห้งอะไรไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่า 10 ปีแรกมาอยู่นะ ไม่รู้จักเห็นโทรศัพท์ ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตอะไรเลยเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวนี้เนาะ อะไรเขาก็เปิดโทรศัพท์เนาะ จำไม่ได้ ก็อยู่ได้ 10 ปีนะ 10 ปีเต็มๆ ไม่มีเพื่อนคนไทย ไม่รู้จักใคร อ๋อ รู้จักอีกคนนึง แฟนยายเป็นคนรู้จัก ไปตัดผม พอดีญาติเขาได้แฟนคนไทย แต่เขาก็เคยมาบ้านยายทีเดียวก็หายไปเลย แต่ก็ไม่มีโทรศัพท์คุยกันอะไรแบบนี้ โทรแต่โทรบ้านอะไรเงี้ย ไม่มีมือถืออะไรเงี้ยนะ นั่นแหละ 10 ปีเต็มๆ เลย อยู่ไม่มีเพื่อนคนไทยก็อยู่ได้ <laughs> แต่ว่า ไม่รู้ว่า คิดว่า 10 ปีเต็มๆ นะ ไม่รู้ว่า มีขนมจีน มีอะไรอะไรอะไรอย่างนี้ ไม่รู้เรื่องว่ามีอะไรขาย คืออยู่แต่จริงๆ นะ ยอมรับเลยว่าอยู่แต่ในกะลานะ <laughs> อยู่แต่ในกะลา พอมีปีที่ 11 เนี่ย เริ่มเล่นโซเชียลเนี่ย ทีนี้มี FC เนี่ย FC ของยายเนี่ยแหละ เขาส่งโน่นส่งนี่ส่งอะไรมา ส่งขนมจีนแห้งมาให้ ส่งอันโน้นมาให้ อันนี้มาให้ ยายถึงรู้จักอะนะ เออ ทุกวันนี้ก็รู้ได้ว่ามีโน่นมีนี่มีนั่นก็เพราะ FC นั่นแหละ ตัวยายก็ตามที่เห็นที่ยายถ่ายคลิปให้ดูนะ กลับเมืองไทยยายก็ไปอยู่แต่บ้าน อยู่แต่ตรงนั้นเนี่ย อยู่แต่ราวๆ นั้น มันก็รู้แค่นั้น ไปเที่ยวก็แฟนเป็นคนพาไปเนาะ ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย มาอยู่นี่ก็อยู่แต่ในนี้ แต่เราก็มีความสุขดีเนาะ มาอยู่แรกๆก็ไม่รู้กินอยู่ยังไงไม่รู้กินยังไงอะไรยังไงแต่ก็ ถ้าเรารู้สึกว่าเหงาเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเก็บความรู้สึกนี้ไว้เนี่ยเนาะแต่ว่าไม่เคยว่าเหงาอยากกลับบ้านอะไรเงี้ย รู้สึกอยู่อย่างเดียวจำอยู่อย่างเดียวที่ว่าพี่เหมือนเอาปลาร้าทิ้งนั่นแหละ <laughs> เออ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 จำได้แล้วจำได้แล้ว ปีแรกนั่นแหละปีแรกนะคิดว่านะ คิดว่าปีแรกนั่นแหละ ให้พ่อแม่ส่ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาให้คิดว่าปีแรกนั่นแหละเขาก็เลยตากแห้งส่งมาให้ คิดว่าปีแรกนั่นแหละ ในความที่เรามาเราไม่รู้ว่าฝรั่งเขาไม่ได้กินข้าวแบบเรานึกว่าเขากินอาหารแบบเรานะเออ <laughs> เนาะ โง่ยอมรับเลยสมัยก่อนยาย บอกแล้วว่าอย่าให้พูดพูดแล้วมันยาว ไปแค่นี้ละ <laughs> กินไปกินมานึกได้นะ แต่ยายก็เคยพูดแล้วแหละ แต่ก็บางทีคนไม่ได้ดูตลอดเนาะ มา เดี๋ยวค่อยเล็มกินให้หมดแต่คลิปมันยาวแล้ว บายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ